มีกรณีที่เกิดเหตุวัยรุ่นยิงกันกลางถนนแบบไล่ยิงกันเลยนะ กลางพระราม 3ตรงแยกนรนอง
ค่ะ
ห่างจากจุดที่ครูเจี๊ยบกับน้องหยอดจำได้ไหมกรณีอุเทนถวายอ่ะ
ถูกยิงห่างจากตรงนั้นแค่100 เมตรค่ะ
ตำรวจน้ำดี บุกเดี่ยวเข้าระงับเหตุโดยไม่มีผู้บาดเจ็บเนี่ยท่านผู้ชมฮะเราดูกล้องวงจรปิดเป็นยังไง โอ้โห
นั่นตำรวจวิ่งมาแล้วนะคะ
ตำรวจมาแล้วครับ เนี่ยน้องไบร์ท
10 ตำรวจตรีนิธิศรีรานินค่ะท่านเป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามปฏิบัติหน้าที่จราจรสถานีตำรวจนครบาลท่าเรือเป็นนายตำรวจที่อยู่ในคลิปที่คุณผู้ชมเห็นวิ่งออกมานั่นแหละค่ะ
ช่วงนั้นกำลังกดสัญญาณไฟจราจรในป้อมนะ
แล้วได้ยินเสียงดังคล้ายปืนหนึ่งนัดก็เลยเปิดประตูออกมาดูค่ะ
พบว่า
เยาวชนถูกคู่อริกำลังพยายามจะใช้มีดทำร้ายร่างกายอยู่กลางถนนก็เลยตัดสินใจวิ่งไประงับเหตุโดยใช้ปืนประจำกายค่ะเอาออกมายับยั้งเหตุแต่เสียงปืนที่ดังขึ้นเนี่ยสิบตำรวจตรีนิธิยืนยันว่าผมไม่ได้เป็นคนยิงนะคะไม่รู้ว่าเสียงมันมาจากไหนยังไงเหมือนกันกลุ่มเยาวชนพอได้ยินแล้วก็เห็นตำรวจวิ่งมาเนี่ยก็พากันขี่มอเตอร์ไซค์หนี
โดยเยาวชนฝั่งที่ลงมาทำร้ายเนี่ยทิ้งมอเตอร์ไซค์ไว้คันหนึ่ง
ค่ะ
ส่วนเยาวชนที่ถูกทำร้ายนี่ปลอดภัยใช่ไหม สอบถามฟังเสียงตำรวจก่อนไหม
ผมก็นั่งอยู่ในป้อม ทีนี้ป้ายในป้อมมันบังไม่เห็นครับ ก็ได้ยินเสียงดังปั้ง เสียงคล้ายอาวุธปืนนั่นแหละครับ พอชะโงกหน้ามาดูก็เห็นน้องอ่ะน้องคนเสื้อฟ้ามันกำลังจะโดนแทง ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรก็ห้ามไว้ก่อนนะครับภาพแรกที่เห็นมันเห็นมีดเห็นมีดในมืออ่ะ กำลังจะแทงน้องคนเสื้อฟ้านั่นแหละครับนี่ก็พอวิ่งไปก็มันเห็นคนเยอะแล้วครับ มันชุลมุน แล้วก็เห็นอาวุธมีดเยอะอะแล้วก็ตัดสินใจก็ ชักปืนมาชักมาขู่ไว้เฉยๆถ้าน้องมันเป็นอะไรขึ้นมามันก็หนักกว่าเราอะครับเราไม่อยากให้มันเกิดการสูญเสียครับ เพราะว่ามันก็นโยบายนายครับ ก็ผู้บังคับบัญชาก็ตั้งแต่เรื่องข่าวครูเจี๊ยบอะครับ ไม่ก็ ตั้งแต่ผู้กำกับอะครับ แกก็สั่งการมาอยู่แล้ว ว่าให้เฝ้าระวังป้องกันเหตุ นักเรียนอะไรเงี้ยครับ ไม่อยากให้ มีการทะเลาะกันนะครับ ก็เดี๋ยวพอมันเกิดการสูญเสียขึ้นมา มันก็อีกฝ่ายก็ต้อง โดนดำเนินคดี หรืออีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องตายอะไรเงี้ย มันก็เจ็บต้องตายอะไรเงี้ย มันก็ ผมว่ามันก็ไม่คุ้มอะครับก็อยากให้กลับใจกันดีกว่าว่าแบบอย่ามาทะเลาะกันเลยอะไรเงี้ยครับ
จริงๆตำรวจก็ใจถึงนะ
คือท่านวิ่งออกมาคนเดียวนะ
มีเสียงปืนนะ
<laughs> ใช่ แล้วที่เห็นวิ่งออกมาคือวิ่งลุยเดี่ยวมาคนเดียวเลยนะคะ
นี่ก็เป็นตำรวจจริงๆอ่ะน้องไบร์ท
ค่ะ
ใช่ไหม
คือทันทีทันใดท่านวิ่งออกมา
คือมันไม่รู้ใครยิงแต่มีเสียงปืนอ่ะ
นี่ค่ะ
ส่วนเยาวชนที่โดนทำร้ายเนี่ย
อายุ 18 ค่ะก็เล่าเหตุการณ์บอกว่ากลุ่มวัยรุ่นประมาณ 5-6 คนเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ 3 คันไล่ทำร้ายมาจากคลองเตยจนมาถึงจุดเกิดเหตุนะคะ ตำรวจเนี่ยออกมาช่วยก็เลยระงับเหตุเอาไว้ได้ หลายคนตกใจเพราะว่ามันห่างจากจุดที่ครูเจี๊ยบกับน้องหยอดถูกยิงแค่ประมาณ100 เมตรเท่านั้นนะคะ แล้วถามท่านตำรวจ10 ตำรวจตรีนิธิตว่าท่านกังวลไหมท่านวิ่งออกมาคนเดียวท่านบอกท่านก็กังวลอยู่เหมือนกันแต่ว่าในเมื่อเป็นตำรวจอะค่ะ ก็ต้องทำหน้าที่
นี่ น้องไบร์ทแถวนี้เอง
ค่ะ
น้องไบร์ทเห็นมายิงกันกลางถนนแบบนี้ จะทำยังไง โอ้โห
แล้วเสียงปืนใครเนี่ยคุณผู้ชมถามแล้วเสียงปืนใคร
นั่นน่ะสิ เสียงปืนใครเหรอ ตำรวจจริงจะทรงนี้ นี่ตำรวจไทยๆจะอยู่ยศสูงหน่อยอะไร คืออะไร ฮะ ตำรวจเก่ามากนี่ตำรวจได้รับคำชมเลยนะ น้องไบร์ท
ตำรวจจราจรด้วยว่าท่านกดไฟอยู่นะค่ะ
กดไฟอยู่ อ่า